เงินเดือนเยอะแต่ทำไมไม่เหลือเก็บ ได้เงินเดือนหลักแสนแต่สิ้นเดือนแทบไม่เหลือเคยเป็นกันไหมคะ รายได้เยอะไม่ได้แปลว่าจะมั่นคง ถ้าไม่มีแผนการเงินที่ดี ต่อให้หาเงินเก่งแค่ไหนก็หมดได้ง่าย ๆ ค่ะ สาเหตุที่เงินหมดเร็ว รายจ่ายโตตามรายได้ ได้เงินเยอะก็ใช้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นของแพงขึ้นใช้รถหรูขึ้นไลฟ์สไตล์ที่สูงขึ้น 2. ไม่มีการจัดสรรเงินค่ะ ใช้แบบไม่มีแผน กินใช้ก่อนค่อยเก็บทีหลัง ซึ่งมักจะไม่เหลือเก็บนะคะ 3. ขาดการลงทุนค่ะ เก็บเงินไว้เฉยๆ ก็ไม่ทำให้เงินงอกเงยนะคะ เจอเงินเฟ้อก็แทบละลายแล้ว แล้วจะแก้ยังไงล่ะ วางแผนการเงินแบบ 50 30 20 ค่ะ 50 ค่าใช้จ่ายจำเป็น 30 ใช้กับไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ อีก 20 ออมและลงทุนค่ะ นอกจากนี้ยังต้องสร้างรายได้เสริมนะคะ แล้วก็เอารายได้หลักไปลงทุนให้เงินทำงานแทนเราค่ะ ต่อด้วยวางแผนความเสี่ยงค่ะ ใช้ประกันคุ้มครองรายได้เพื่อให้ชีวิตไม่สะดุดเวลาฉุกเฉิน เงินเยอะไม่สำคัญเท่าบริหารเงินเป็นค่ะ ถ้าอยากให้รายได้ของคุณทำงานแทนคุณในระยะยาวต้องเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้ค่ะ สนใจแนวทางการวางแผนการเงินแบบเจ้าของธุรกิจทักมาคุยกับเอได้เลยค่ะ